ประสานงานกันเบื้องต้น ถ้ามีเคสหรือมีอะไร เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ในการซูมครับจะมี
เราไม่ติดขัดเราไม่ ไม่เอ่อโยกโยนะครับถ้าสิบวันนะครับที่อยู่ในนั้น นะครับเพราะนั้นอยู่กับเราเนี่ยกันนะครับแล้วถามว่าเอาแล้วพอเกิดเหตุแล้วนะครับอยากให้ท่านทำหนังสือปาหน้ามาที่บ้านพักเด็กเลยก็ได้โดยตรงนะครับ
ทางเพศนะครับในพื้นที่ เพราะว่าในการที่ราชการส่วนกลางอย่างอย่างบ้านพักข่าย เอ็น จี โอ หรือภาคประชาชนเข้ามา เป็นเอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของจะอยู่ในแฟ้มของพี่ครับ จะมีตัวอย่างในที่นี้ผมจะมี คิว อาร์ code จะมีอยู่สอง สองอันนะครับ อันข้อมูลทั่วไปแล้วเอาตรงไหนมาประกอบมาวิเคราะห์ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน แต่ทุกๆอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับพี่ครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีส่วนนี้ก็เด็กเขาอยู่ในระ อยู่ในระดับปลอดภัยถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่เด็กคนเนี้ยไม่ต้องไปทำคำสั่งเพิ่มขึ้นมาครับก็แค่ไปปะหน้าหนึ่งฉบับแล้วก็ส่ง ในส่วน
โครงการพัฒนาระบบและการขับเคลื่อนกลไกการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะ
ข้าราชการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอแนะนำน้องๆที่
ต้อนรับพี่ๆพื้นที่ใหม่นะครับ พี่พี่พี่ท่านไหนต้องการให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปขอบคุณมากครับชูและหันไปทางตากล้องหน่อยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเหตุนะครับ
ต่างของเด็กที่จะเบิกเงินสงเคราะห์เนี่ยไปให้
โค้ดระบบ อี เอส นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็